กองทัพปฏิวัติชุดที่ 1 เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราคุยก่อนนะว่าเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัว step 4ดาวนะดังนั้นเลยอยากจะบอกว่ามันก็เหมือนตัวซาสกิแหละแต่ว่ามันเป็น sup ไม่ได้คือจะบอกว่าไม่ได้มันก็คงไม่ใช่ ปัญหาของมันก็คือว่าอาลองเรามีอยู่แล้วไงดังนั้นเราเลยไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนนะมีอาลองอยู่แล้วปั่นอาลองต่อเนาะเพราะว่ามันเป็นหมัดสีน้ำเงินเหมือนกันเลยไม่ได้จำเป็นแต่ถามว่าดีกว่าอาลองไหมเรื่องความเก่งกว่าอันนี้ใช่เพราะตัวใหม่กว่าแต่มีแค่นั้นแต่เนื่องจากอาลองมันก็เก็บทุกอย่างง่ายอยู่แล้วก็เลยปล่อยมันไปเรื่อง sup เราจบประเด็นนี้นะครับเอาล่ะอันดับต่อมาคือเรื่อง main ต้องคุยก่อนว่ามันเป็น4ดาวที่ไม่เหมือน4ดาวเนาะนับวันไอ้4ดาวพวกนี้คือแม่งจะเก่งขึ้นไปทุกทีละเหตุผลเป็นดังนี้นะ ตัวละครไหนก็ตามที่มีเคาน์เตอร์ย้ำที่มีเคาน์เตอร์คุณลองดูดีๆนะ เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จจะเพิ่มพลังโจมตี 30% และไอ skill ที่1เนี่ยสามารถเพิ่มได้แรงขึ้นเหมือนตัวซันจิอะครับ ดูนะเมื่อตอนที่ใช้ skill ที่2จะย่น skill ที่1 50% และดูตัวดี และพลังโจมตีของ skill 1จะเพิ่ม100งงปะคือใช้ skill 2ก่อน1ที หลังจากนั้น skill 1แม่งจะแรงขึ้น 100% นะครับไม่ว่าแล้วดูนะ คือตีไม่สนความเสียหายอ่ะ509และคุณไปดูอันนี้ย้ำดีๆใหม่ ไอตัวเนี้ย509บวกไป 100% ก็คือ1,000ป่ะ ถ้าผมไม่พลาดนะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมอยากให้ดูก็คือตัวอย่างแช้งเนี่ย มันเหมือนกันเว้ยแต่ว่า roam run ของมันเนี่ยเห็นป่ะไม่สนเรื่องความเสียหายแค่500 <laughs> คือแบบ มึงแรงเกิน มึงแรงเกินไปอ่ะถ้าให้ผมพูดนะก็เปรียบเทียบเหมือนแช้งมี stack ประมาณ70ไปแล้วอ่ะเคลียร์ป่ะคือแบบมึงโอ้โหมึงเวอร์อ่ะ มึงเวอร์แบบมึงเวอร์เลยอ่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะตอบไม่ได้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัว4ดาวแต่อ่าน trait ตัวละครอย่างเงี้ยถือว่ามัน ระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็ cooldown อยู่ที่30วิ นะครับ skill 2 cooldown อยู่25วิแล้วดูดิแม่งแทบจะเคาน์เตอร์รัวๆนะครับแค่15วิเนี่ยเราใส่เหรียญไปด้วยเนี่ยมันก็เหลือแค่10วิเท่านั้นเองย้ำว่าเท่านั้นเองนะและเมื่อนะครับเลือดต่ำกว่า 10% เมื่อไหร่แม่ง cooldown เพิ่มมา 200% อ่ะ คือแบบยังไงอ่ะถ้าเลือดสมมุตินะ คือไอ trait เนี้ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเช่นสมมุตินะเราเลือดอยู่ที่มากกว่า 50% และโดนซัดปิวหรือโดนอะไรก็ได้ skill หนึ่งอ่ะ มันไม่ตายเว้ยเลือดมันจะเหลือ1โอเคป่ะหลังจากนั้นน่ะ skill 2มันจะรัวๆเลยอ่ะแบบใช้แบบรัวไม่เกรงใจใครอ่ะวิ2วิมึงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อย่างเดียวอ่ะมันจะคล้ายๆตัวนิกาครับที่ cooldown แทบไม่มีอ่ะ เป็นลักษณะเดียวกันเลยแล้วความเสียหายแม่งแรงขึ้นถึง50อยู่ตรงศัตรูล่ออีก30โอ้โหแม่งล่อรวม2อันนี้ล่อไป80แล้วแต่ถามว่า ตัวนี้ข้อเสียของมันคือมันไม่มีเด้งเลือด หมายความว่าตายแล้วตายเลยโอเคไหมเนี่ยแล้วอยู่ตรงศัตรูไม่หายมึนงงบ้างย่น skill 1 30 2 30เมื่อ KO บ้างคือ มันไม่เหมือนตัว step ไปแล้วอ่ะผมว่านี่มันคือที่ผมมองว่ามันเป็น trait ตัวละครของLegend เนี่ยเพราะว่าอย่างนี้มาใช้ skill 2และเพิ่ม ย่น skill 1 50% ใช่ป่ะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกหรือจะใช้เป็น skill 1ก่อนก็ได้และใช้ skill 2เพื่อย่นมันจะเหลืออีกแค่15วิ แต่ไอ้15วินั้นน่ะหลังจากที่เราจะได้กลับมาใช้อ่ะพลังโจมตีแม่งเพิ่มอีก 100% ด้วยคือแบบ <laughs> คือ กูต่อไม่ถูกอ่ะคือถ้าคนมองภาพไม่ออกเหมือนแช้งใช้ลมรันอ่ะ2ทีติดภายในเวลาประมาณ15วิอ่ะ งงไหม มันเป็นประมาณนี้ผมเลย ถ้าจะเล่น main ก็ไม่ติดอ่ะผมพูดเงี้ย ถ้า sup เป็นแทนอารองได้ไหมคำตอบคือได้ แต่ main อ่ะรู้สึกว่าน่าจะแรงอ่ะแรงเลยอ่ะแรงผมว่ามันเผลอๆแรงทีเดียวจนคิงดับอ่ะนะ คิดว่าแบบนั้นนะเดี๋ยวถ้าใครมีตัวละครก็อยากจะลองนะเพราะว่า จะได้รู้ damage มาจริงๆว่ามันจะแรงถึงขนาดไหนโอเคอันดับต่อมาก็คุยในส่วนของเหรียญกันบ้างนะครับแต่ผมย้ำแล้วนะว่าเมื่อกี้ชุดที่1แปลว่าชุดที่2มาแน่ๆชุดที่2มาแน่และน่าจะเป็นกองทัพปฏิวัติด้วยอยากให้ดูตรงนี้ครับ อันเนี้ยเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ย่น skill อันเนี้ยเหมือนของโซโลเนาะดังนั้นเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้เหมือนของโซโลเป๊ะเลยโซโลอีเวนต์เอ้ยโซโล EX นะครับเหมือนเป๊ะเลยประเด็นคือเนี้ยมี4 tag และก็นะฮะมันมีในส่วนของกองทัพปฏิวัติเนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นมาก็ได้ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นโคล่าไหมแต่ มันมาไปแล้วอ่ะผมเลยนึกไม่ออกใครวะหรือว่าจะเป็นไอ้พูดตัวจิ๋ว ก็ได้ <laughs> ก็ได้นะแต่ถ้ามาก็อาจจะเหรียญใช้งานไม่ได้ละกันส่วนเหรียญยังไม่พูดอะไรมากเนาะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นดีกว่าส่วนตัวต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นตัวพูดจิ๋วอะไอ เลโอป่ะถ้าจำไม่ผิดชื่อเลโออะไอสีเขียวอะตัวเล็กๆอะนั่นแหละคิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นเนาะเพราะว่ามันน่าจะมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่มาเนาะแล้วถ้ามาตอนแรกผมนึกว่าน่าจะมาเป็น3ดาวด้วยซ้ำ แต่อาจจะมาเป็น4ดาวก็ได้แบบตัวเล็กจัดๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่เดี๋ยวผมสรุปในส่วนของตู้นี้คนสุ่มไหมต่อกันตามตรงครับ เพชรต้องเก็บแล้วไม่ใช้ทุกกรณี นะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยมันก็เหมือน คิงกับควีนอ่ะมันเล่นได้มันก็อาจจะแค่สักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่กันสถานะด้วยตีแรงแรงจริงแรงจริงแต่ไม่กันสถานะ ชัดเจนนะครับพอมันไม่กันสถานะเนี่ยมันก็ทำให้อยู่ได้ไม่ยาวอาจจะแบบมาหายหายเหมือนกับโซโลอ่ะ แบบมาหายหายนะครับแต่ถามว่าเป็นตัว step ที่เก่งไหมหรอ ถ้าเทียบว่าเป็นสายหมัดกูให้โนหนึ่งเลยแหละไอเนี้ยนะโนหนึ่งสายหมัดไปเลยอ่ะ คือมันไม่มีอะไรต้องพูดอ่ะก็ดูดิ skill 2แม่งรัวๆอย่างที่เห็นเนาะถึงแม้ว่าเราจะเคาน์เตอร์สำเร็จก็จริงแต่ว่า damage มันไม่แรงถูกป่ะแต่ damage มันไม่ได้แรงที่ skill 2เว้ยแม่งแรงที่ skill 1แต่ ปัญหาคือ skill 2อ่ะ cooldown แม่งเสือกไวอีก15วิถ้าเลือดต่ำกว่า 10% แม่งแบบ 200% นะคุณ 200% น่ะ5วิเอง <laughs> แป๊บเดียวเองพอใช้เสร็จแม่งก็ skill 1อีกพอ skill 2รัวๆ skill 1ก็ย่นไปอีก 50% คือแบบ มันเวอร์อ่ะมันเวอร์แล้วแม่งแรงอ่ะมันแรงแบบมันแรงไม่แคร์ใครอ่ะนั่นแหละผมเลยมองว่ามันโนหนึ่งไปละเนาะแต่ถามว่าควรเปิดไหมเนี่ยไม่ควรย้ำว่าไม่ควรนะเหตุผลเพราะว่า เดี๋ยวมันอีก8วันเนี่ยตัวมันจะออกพอตัวมันออกเดี๋ยวมันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ โอเคป่ะพอมาอยู่ตรงนี้ถ้าคุณอยากได้จริงๆคุณค่อยแลกแต่ผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าเป็น sup ไม่ได้ผมเลยไม่อยากให้เล่นเพราะถึงปั่นไปคุณอาจจะไม่ได้เล่นในอนาคตยกเว้นว่าเอามาแทนอาลองแต่เศษอาลองผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีกันเยอะ อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวอาลองนะ ผมคิดว่าน่าจะมีกันเยอะหมายความว่าคุณจะไม่ปั่นก็ได้เนี่ยอาลองผมก็จะ boost 3แล้วเนี่ยเห็นป่ะ ผมเชื่อแบบนั้นนะหลายๆคนน่าจะมีอ่ะดังนั้นเป็นไปได้ก็อย่าสุ่มนะเพราะว่ามันเปลือง